สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวกับสาวไทย พาพี่พาน้องเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้เห็ดหลายชนิดเนาะพี่น้องเนาะ ไปรับชมด้วยกันเลยพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดหลายชนิดเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง เห็ดขาวพี่น้อง อยู่ใต้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ แหม มันเกิดอยู่ใต้น้ำ น้ำท่วมพี่น้อง น้ำห้วยมันเยอะเนาะพี่น้อง น้ำท่วมนะ ที่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ นี่ มันจะดอกใหญ่ๆ งามๆ นั่นนะพี่น้อง
เกิดบ่มาต้น มันเฒ่าแล้วต้นนี้
มันใกล้สิแก่แล้วพี่น้องเนาะ นี่ เอาไปมื้อนี้ก่อนพี่น้อง เก็บให้มันเนาะ นี่นะพี่น้อง ฝนก็ตกเนาะพี่น้อง เขาเจ้าบ่มาหาเนาะพี่น้อง คันฝนตก มันจะแก่แล้วพี่น้อง มันจะเฒ่าเนาะ นี่ โอ้ โคตรหลายพี่น้อง ยามฝนเขาเจ้าบ่ค่อยไปหานะพี่น้อง เขาเจ้าย้านเปียก ดอกงามๆ พี่น้อง เก็บไว้ทีเดียวเนาะ ดอกน้อยพี่น้อง ดอกใหญ่ โอ้ ดอกนี้งามพี่น้อง บ่ทันแก่เนาะ พ้อเห็ดขาวพี่น้อง สามดอก ดอกงามพี่น้อง ดอกงามหลายเนาะ เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่ง โอ้ พี่น้อง เห็ดขาวเนาะพี่น้องเนาะ สามดอกอยู่นี่ นี่ ที่ดอกงามๆ นะ นี่ดอกน้อยพี่น้อง ดอกน้อยเนาะ สิแม่นลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ลูกมันเนาะพี่น้อง ตัวนี้แฮงน้อยพี่น้อง นี่ สองดอกพี่น้อง ตัวน้อยเกินเนาะพี่น้อง บ่เอามันเนาะพี่น้องเนาะ มันน้อยเกินเนาะ เอามีดพี่น้องจิ้ม มัน ขามันลึกเนาะ โอ้ พี่น้อง เนาะ อยู่โคตรที่นั่นนะ มันเอายากเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ นี่ ดอกใหญ่หลายพี่น้อง เห็ดแดงพี่น้อง สองดอก ดอกใหญ่นะพี่น้อง ดอกงามหลายพี่น้อง นี่ นี่ ดอกงามหลายพี่น้อง ดอกเห็ดแดงเนาะ โอ้ พี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง นะ ได้สองดอกพี่น้อง เห็ดขาวพี่น้อง ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดขาวเนาะ นี่ก็ดอกใหญ่พี่น้อง เห็ดนาแลเนาะ เห็ดขาวเนาะพี่น้อง นี่ ดอกงามๆ พี่น้อง นี่ ฝนตกใส่เนาะ มันจะเปื่อยๆ นะพี่น้อง แต่ก็ดอกงามอยู่พี่น้อง ฝนตกคู่มื้อนะพี่น้อง ได้สามดอกพี่น้อง พี่น้อง เห็ดนาแลพี่น้อง ดอกมันจะออกสีแดงๆ นะพี่น้อง เห็ดนาแลเนาะ จากทางเขาเจ้า จักเขาเอิ้นแนวใดเนาะ คือสิแม่นเห็ดนาแลนี่แหละพี่น้อง นี่ ดอกงามๆ พี่น้อง เขาเจ้าก็มาหลายพี่น้องมื้อนี้ ทุกแจทุกมุมเลยเนาะ นี่ แล้วเขาเจ้าฮือเนาะ ฮือฮาว่าเห็ดออกพี่น้อง เขาเจ้ามาหลายพี่น้องมื้อนี้ นี่ ได้สามดอก สี่ดอกพี่น้อง ดอกงามๆ นี่ พอดีแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดไข่พี่น้อง ดอกงามๆ พี่น้อง โอ้ เห็ดไข่เนาะ โอ้ พอดีแซ่บ แซ่บคักๆๆๆ พี่น้อง เห็ดไข่เนาะ ดอกงามหลาย โอ้ พี่น้อง เห็ดนาแลเนาะพี่น้อง แต่ก็เห็นกิ้งกือพี่น้องนี่ สองผัวเมียเนาะ นี่พี่น้อง กิ้งกือเนาะ มันก็กินเห็ดเนาะพี่น้อง กิ้งกือ สองผัวเมียเนาะพี่น้อง เนี่ย พี่น้อง กิ้งกือมันก็อยากกินเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดคนก็ยังอยากกิน กิ้งกือก็อยากพี่น้อง แยกเอานำกิ้งกือนะพี่น้อง นี่ก็ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกน้อยพี่น้อง ดอกน้อยก็เอาเนาะพี่น้อง กินได้อยู่พี่น้องส่ำนี้ ไปแซ่บกัน เห็ดนาแลพี่น้อง ดอกงามพี่น้อง พอดีแซ่บพี่น้อง อยู่นี่สองดอกพี่น้อง เห็ดนาแลคือกันเนาะ นะ ดอกก็งามพี่น้อง พอดีแซ่บคือกัน นี่ บานเนาะ เขาเจ้าไปหามื้อนี้หลายคนเนาะพี่น้อง เห็ดข่าพี่น้อง โอ้ ดินเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ เอ้ย บางเห็ดมันก็เปื่อยเนาะพี่น้อง มันถืกฝนหลาย ฝนตกแฮงหลายเนาะพี่น้อง นี่เห็ดข่ากันเนาะ ดอกน้อยๆ พี่น้อง พู้น ฝั่งพู้นก็แม่นพี่น้อง พู้น สีขาวๆ พู้นพี่น้อง นี่ก็เห็ดข่ากันพี่น้อง ตัวให้เบิ่งว่าหญ้านี่ก็ นี่ ดอกใหญ่พี่น้อง นี่เห็ดข่าพี่น้อง เห็ดข่าก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บหมดพี่น้อง เก็บได้กินได้เก็บหมดเนาะ นี่เห็ดข่าพี่น้อง นี่ดอกใหญ่ นี่ เห็ดข่าดอกงามๆ พี่น้อง พอดีแซ่บเนาะพี่น้อง มันบ่ทันเปื่อยพี่น้อง นี่ นี่ก็ดอกใหญ่พี่น้อง นี่ ก็ยามนี้มันเห็ดละโงกบ่ค่อยมีพี่น้องเนาะ มีแต่เห็ดข่า เห็ดอันนั้น เห็ดนาแลเนาะพี่น้อง ยามนี้ เห็ดละโงกมันก็ออกคือกันพี่น้อง แต่มันบ่ค่อยหลายพี่น้องเนาะ เห็ดละโงกมันออก บ่แม่นยามมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไข่กัน นี่ อ๋อ อยู่นี่ได้สี่ดอกพี่น้อง นี่ก็อยู่นี่ก็แม่นพี่น้อง เห็ดข่าคือกัน แต่ดอกน้อยๆ พี่น้อง ดอกน้อยเนาะ ดอกน้อยก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กิน พอได้แกงมื้อแลง เหลือกินก็ขายเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดข่าดอกใหญ่พี่น้อง เขาเจ้าก็มาหลายพี่น้อง เห็ดไผเห็ดมันนะพี่น้อง เขาเจ้าก็กายไปกายมาเนี่ย เส้นทางนี่เนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็กายไปกายมา แต่เขาเจ้าบ่เห็น สายตามันตกบ่คือกันเนาะพี่น้อง มันบ่ได้ตกหม่องเดียวกันเนาะพี่น้อง เจ้าก็มาเต็มคันรถพี่น้อง สี่ห้าคันอยู่นี่ เขาเจ้าจอดแถวใกล้แคมทางเนาะ รถเขาเจ้า เห็ดข่าคือกันพี่น้อง อยู่ในสามสี่ดอกพี่น้อง บนดอกหนึ่ง นี่ เสร็จแล้วนี่ ดอกหนึ่งพี่น้องนี่ อ่ะ นี่ ดอกงามๆ พี่น้องเนาะ คันบ่เห็นมื้อนี้ก็ โอ้ย มื้ออื่นพอดีเน่าหมดพี่น้อง ส่ำนี้ มันยังแข็งเนาะ ตัวมัน ตัวเห็ด พอดีแซ่บ เห็ดข่ามันจะออกหืนๆ พี่น้อง มันจะหืนๆ ขมๆ เนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็อาจจะบ่ได้กินบ่ได้เนาะพี่น้อง มันออกหืนๆ ขมๆ บางคนกินได้ก็แซ่บนะพี่น้อง มันออกหืนๆ ขมๆ เนาะ นี่ได้สี่ดอกพี่น้อง เห็ดละ เห็ดข่า นี่ ดอกงามๆ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง งามคือกัน เห็ดนาแลพี่น้อง ที่นี่ได้หลายเติบพี่น้องนี่ นี่ก็แม่นนะพี่น้องนี่ ดอกจุ่มๆ เนาะพี่น้อง กำลังพอดีงามเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ดอกใหญ่พี่น้อง บานแล้วตัวนี้ จะแก่แล้วพี่น้อง แต่ก็บ่แก่เกินเนาะ พอดีแซ่บ
กินพอดีแซ่บ
เนี่ย พอดีกินพอดีแซ่บพี่น้อง ตัวนี้สงสัยแมงกือกินเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังซี่ โอ้ ตัวนี้พอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ๆ สามดอกพี่น้อง นี่ พอดีเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้เนาะ นี่ เห็นบ่ นี่ก็แม่นพี่น้อง โอ้ นี่ดอกน้อยพี่น้อง บ่อยากเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่เอาเนาะ ย่านบ่ได้มาเนาะพี่น้อง ย่านบ่ได้ เขาเจ้าเอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็พอดีดอกเนาะพี่น้อง พอดีแกงหรือว่าตำเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่นเนาะ นี่ นี่ดอกจุ่มๆ พอดีแซ่บนะ แมงกือมันกินนะพี่น้อง แมงกือมันก็ฮู้เนาะ เห็ดกิน นี่ไข่มันพี่น้อง จุ่มๆ ใส่ได้ นี่ๆ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ก็แม่น เห็ดนาแลพี่น้อง โอ้ มดก็หลายพี่น้อง มดเหลืองนะพี่น้องเนาะ นี่ สองดอก นี่ดอก นี่ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดนาแลเนาะพี่น้องเนาะ บางคนอาจจะกินเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บ่กินเนาะ นี่ไข่ นี่ไข่มันนะพี่น้อง บ่เอาเนาะไข่มัน ปล่อยให้มันใหญ่นะพี่น้อง เห็ดข่าพี่น้อง ดอกงามๆ เนาะ สองดอก ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดข่านี่ ดอกงามหลาย นี่เห็ดข่ากันพี่น้อง ดอกงามคือกันพี่น้อง ดอกจุ่มๆ บานเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง มันบาน เห็ดข่าเนาะ สองดอกพี่น้อง ดอกงาม เห็ดข่าพี่น้อง ข่า ดอกงามๆ คือกันพี่น้อง ดอกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สิแม่นมันบานมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ดอกน้อย ตรงนี้ก็แม่นพี่น้อง นี่ ทีเดียวเนาะ ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง เห็ดข่าพี่น้อง มันอยู่เป็นจุ่มเนาะ อ๋อ เป็นจุ่มสีคักอยู่พี่น้อง คันได้หลายเนาะ สามดอกพี่น้อง ที่ดอกใหญ่ๆ มันตัวนี้หักเนาะ ขามันหัก นี่ นี่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็ดแดงพี่น้อง สามดอกเนาะ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง สามดอก พอได้กินแล้วพี่น้อง มันบ่เน่าเนาะ แต่มันแก่แล้วพี่น้อง พอดีกิน คันบ่เห็นมื้อนี้อะ มื้ออื่นพอดีเน่าเนาะพี่น้อง เนาะ เห็ดข่าพี่น้อง สามดอกเนาะ ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกงาม ดอกน้อยสองดอกพี่น้อง ลองเป็นจุ่มนะพี่น้องเนาะ ดีแซ่บส่ำนี้ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ใส่ตะกร้าเนาะ อ๋อ พี่น้อง